สวัสดีครับ ยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับ ยักษ์มีโอกาสได้ไปดู Dungeons and Dragons Honor Among Thieves รอบ Sneak Peek มานะครับ วันนี้จะมา REVIW ให้ฟังว่ายักษ์ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างชอบไม่ชอบนะครับ ก็จะพบกันแบบสั้นๆนะครับ อันดับแรกก่อนหลายๆ คนน่าจะมีโอกาสคุ้นชื่อนะครับ Dungeons and Dragons แต่ก็เชื่อว่านะครับมีหลายๆ คนไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ขอเท้าความก่อนนิดนึงว่า Dungeons and Dragons คืออะไรนะครับ Dungeons and Dragons เป็นเกมกระดานนะครับแบบ อาร์ พี จี Role Playing Game เกมสวมบทบาท ซึ่งวางขายครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หรือก็ประมาณ สี่สิบเก้า ปีที่แล้วนะครับ ลักษณะของตัวเกมเนี่ยจะ set up อยู่บนโลกแฟนตาซีของดาบ เวทมนต์นะครับ การโจมตีด้วยเวทมนต์อะไรต่างๆ แล้วก็เป็นลักษณะของการเล่นที่แบ่งผู้เล่นเป็น สอง ฝั่ง ฝั่งหนึ่งนะครับจะเรียกว่า Dungeon Master Dungeon Master จะมีหน้าที่คอยที่จะบอกเล่าเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ เนื่องจากมันเป็นเกมกระดานนะครับ ไม่ใช่เกมคอมพิวเตอร์ ไม่มีการเล่าเรื่องราวอัตโนมัตินะครับ ก็ต้องอาศัย Dungeon Master เนี่ยเป็นผู้ควบคุมเกม เป็นคนที่เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ส่วนฝั่งผู้เล่นนะครับ ก็จะมีการรวมกลุ่มกันสร้างตัวละครขึ้นมา เลือกเผ่าพันธุ์นะครับ ว่าจะเป็นมนุษย์ เป็นเอลฟ์ half-elf เป็น halfling นะครับ มีหลายเผ่าพันธุ์ เลือกอาชีพ เลือกประวัติ background ปูมหลังไปจนถึงอายุ แล้วก็ใส่ค่าพลังต่างๆ ลงไป แล้วก็ออกผจญภัยนะครับ ตามเรื่องราวที่ Dungeon Master เขาเป็นคนเล่าออกมา โดยในการตัดสินการกระทำทั้งหลายทั้งแหล่จะตัดสินเอาจากการทอยลูกเต๋านะครับ ซึ่งลูกเต๋าที่เขาใช้ก็จะไม่ใช่ลูกเต๋าแบบทั่วไปนะครับ มันมีลูกเต๋าที่เป็นแบบพิเศษนะครับ ไปถึงลูกเต๋าที่มีลักษณะว่ามี สิบสอง หน้า มี ยี่สิบ หน้าอะไรแบบนี้นะครับ ในการที่จะเล่นเกม ส่วนเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะต้องบอกว่ามีเนื้อเรื่องอยู่ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าพอคุณเล่นตามกติกาของ Dungeons and Dragons แล้วเนี่ย คุณอยากจะผจญภัยนะครับในเนื้อเรื่องแคมเปญไหน คุณก็ไปซื้อเจ้าตัวเล่มนะครับที่เป็นหนังสือที่เขาจะเล่าเรื่องออกมา ซึ่งเขาก็ทำเรื่องราวสำเร็จแล้ว ตัวของ Dungeon Master ก็จะอ่านเรื่องราวไปตามนั้นนะครับ ว่ามันจะต้องเจอกับอะไร พบกับอะไรบ้างออกผจญภัยนะครับ ซึ่งในบางเรื่องราวเนี่ยมันก็จะยาวมากจนเขาต้องแบ่งเป็น session ว่าอ่าเล่นเนื้อเรื่องถึงแค่นี้นะ วันนี้พอละ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยกลุ่มเดิมตัวละครเดิมเนี่ยกลับมาเล่นด้วยกันต่อนะ อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยก็จะมีเยอะมาก แล้วก็ตัวเกมเองเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ Dungeon Master สร้างเรื่องราวของตัวเองได้นะครับ ซึ่ง Dungeons and Dragons เนี่ยเราก็จะพบจากในหลาย ๆ สื่อที่เขาพูดถึง เพราะว่าถือเป็นเกมกระดานที่ดังมาก ๆ นะครับ อย่างในกรณีของ Stranger Things เนี่ยเหล่าตัวละครเอกของเราเนี่ยก็ชอบนะครับที่จะรวมกลุ่มที่จะเล่น Dungeons and Dragons แถมเจ้าตัวร้ายในซีซั่นหนึ่งที่ชื่อ Demogorgon ก็เอาชื่อมาจากนะครับ monster ระดับบอสที่อยู่ในเกม Dungeons and Dragons ด้วยนะครับ ลักษณะเรื่องราวก็ประมาณนี้ ซึ่งนะครับมันจะมีแคมเปญหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดังมากๆ ชื่อว่า Forgotten Realm ซึ่งมีการเอาไปทำเป็นเกมคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ชื่อว่า Baldur's Gate Neverwinter Night อะไรพวกนี้ใครที่เป็นนักเล่นเกมนะครับ ยุคเก่าๆหน่อยก็อาจจะพอรู้จักอยู่บ้างถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแบบ อาร์ พี จี จ๋าๆนะครับ ซึ่ง Dungeons and Dragons Honor Among Thieves เนี่ยครับภาคภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเก้า เนี้ยก็มีการ set up ตัวเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนะครับ Forgotten Realm ในเรื่องราวตรงนี้นี่แหละ ทีนี้ครับเรามาว่ากันถึงตัวหนังกันบ้างนะครับ หนังไม่ใช่หนังแอคชั่นแฟนตาซีนะ แต่เป็น comedy แฟนตาซีใครที่อยากจะเห็นการสู้กันด้วยเวทมนต์เยอะๆ สู้กันด้วยแอคชั่นเดือดๆนะครับคุณจะหาไม่ได้จากหนังเรื่องนี้นะครับ มีแอคชั่นไหมมีนะครับ มีอยู่บ้าง มีพอให้มันรู้สึกว่านะครับ มันไม่ใช่หนังตลกไร้สาระอย่างเดียว มีการต่อสู้บ้าง เพราะว่ายังไงก็ตามมันเป็นโลกเวทมนต์แฟนตาซีนะครับ มันต้องมีเรื่องของแอคชั่นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าไม่เยอะนะครับ แอคชั่นน้อยเอ่อมันจะเน้นนะครับในเรื่องของความตลกมากกว่า เนื่องจากว่าพล็อตของหนังเรื่องนี้ก็คือแก๊งโจรกระจอกแก๊งหนึ่งครับ ที่หัวหน้าแก๊งมีความหลังบางอย่าง ต้องไปรับงานบางอย่างที่ใหญ่เกินตัวด้วยเหตุผลบางอย่างอีกแหละ เอ่อบาจจะบางอย่างเยอะนะครับ ยักษ์จะพยายามที่จะไม่ spoil นะ เขาไปรับงานแล้วเกิดความผิดพลาดขึ้น ซึ่งเนื้อเรื่องในหนังก็คือการพยายามที่จะแก้ไขความผิดพลาด การพยายามที่จะจัดการกับคนที่ทรยศต่อเขา การพยายามที่จะแก้ไขความผิดพลาดที่มันเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวด้วยนะครับ เรื่องราวเป็นประมาณนี้ และเนื่องจากมันเป็นแก๊งโจรกระจอกครับ มันก็เลยไม่ใช่การสู้กันแบบมันหยดติ๋งไม่ใช่นะครับ มันมีการสู้กัน มีการเอาตัวรอดอะไรในแบบของแก๊งกระจอกอะครับ แก๊งกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตัวหนังเนี่ยอารมณ์ mood and tone นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ที่ไม่ได้มีการบีบคั้นจิตใจ ไม่ได้มีความดราม่าอะไรให้ลุ้นนะครับ เป็นสไตล์ที่ดูแล้วยิ้มยิ้มไปกับความรั่วๆของตัวละครพวกนี้ไปตลอดทั้งเรื่องนะครับ ซึ่งตัวของหนังมีความล้อโลกแฟนตาซี ล้อโลกของ Dungeons and Dragons ล้อตัวเองอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นจังหวะเรียกว่าตลกโบ๊ะบะนะ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับเป็นตลกขำกันปอดโยกอะไรขนาดนั้น ก็ดูแบบยิ้มยิ้มไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบว่าอย่างนั้นนะ ด้วยความที่พล็อตของหนังเรื่องนี้ครับ มันเป็นพล็อตที่ค่อนข้างจะ cliché นะครับ เป็นพล็อตที่ พบได้เยอะนะครับ ไม่เฉพาะหนังแฟนตาซีนะ เราพบพล็อตอย่างนี้ในหนังปล้นหนังอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดนะครับ ปฏิบัติภารกิจผิดพลาดแล้วก็ต้องกลับมาแก้ไขกลับมาแก้แค้นนะครับ เรื่องราวมันมีตรงนี้ ฉะนั้นเวลาไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ ก็จะต้องบอกว่า ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับพล็อตนะครับไปคาดหวังกับความรั่วของตัวละครแต่ละตัวไปคาดหวังกับการเล่าเรื่องความตลกโปกฮาของเขาที่จะทำให้คุณดูแล้วก็ยิ้มยิ้มไปทั้งเรื่องมากกว่านะครับเป็นลักษณะนั้นซึ่งถ้าคุณเป็นแฟน Dungeons and Dragons เนี่ยยักษ์เชื่อว่าคุณจะสนุกมากเพราะว่าเขาใส่สถานที่ใส่เรื่องนั้นเรื่องนี้ชนเผ่านั้นใส่ความหลากหลายทางเผ่าพันธุ์ออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับมนุษย์นกมนุษย์สัตว์ half-elf มนุษย์โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับไอเทมนั้นเมืองนี้เต็มไปหมดเลยแต่เรื่องนี้กลายเป็นจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าคุณไม่ใช่แฟน Dungeons and Dragons ยักษ์เชื่อว่าความสนุกของคุณหายไปค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าหลายๆอย่างมันจะไม่ค่อย get ว่า คืออะไรวะ คืออะไรคือยักษ์ดูตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องนะครับก็บอกว่าพระเอกเป็น Harper ยังไม่รู้เลยว่า Harper นี่คืออะไรจนต้องไปเปิดนะครับข้อมูลต่างๆดูว่าอ๋อ Harper คือองค์กรหนึ่งนะที่จัดการกับผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยชัดแล้วก็หนังมีแผลอยู่พอสมควรนะครับแผลใหญ่ๆของหนังเรื่องนี้ก็คือว่าการพยายามที่จะเอาใจนะครับแฟนๆ Dungeons and Dragons มากเกินไปนี่แหละก็เข้าใจได้แหละนะฝั่งอเมริกาเนี่ย Dungeons and Dragons มันดังแฟนเขาเยอะแล้วหนังเนี่ยเขามักจะวัดกันที่รายได้ฉายในอเมริกาเป็นหลักก่อนนะครับในช่วงแรกฉะนั้นเขาก็จะต้องเอาใจแบบจัดเต็มนะครับแฟนๆของ Dungeons and Dragons แต่ในบ้านเรานะครับ คนเล่น Dungeons and Dragons มีไหมแฟน Dungeons and Dragons มีไหมมีแต่ว่ากลุ่มเขาไม่ใหญ่มากนะครับคนทั่วไปรู้จัก Dungeons and Dragons จากชื่อที่ปรากฏใน Stranger Things มากกว่าฉะนั้นแล้วเราก็เลยเข้าไม่ถึงนะครับเนื้อหาอันลุ่มลึกต่างๆของโลกใบนี้ของเขา แถมไม่พอเนี่ยด้วยความที่เขาพยายามจัดหนักจัดเต็มอย่างเงี้ยเขาก็มีความนะครับพยายามที่จะให้มีหลายๆอีเวนต์พยายามที่จะให้ไปหลายๆที่พยายามที่จะกล่าวถึงหลายๆอย่างแต่มันกลายเป็นว่านะครับแต่ละที่ที่เขาไปแต่ละอีเวนต์ที่เขาเจอเนี่ยแม้ว่าหนังมันจะยาวตั้งสองชั่วโมงสิบสี่นาทีนะแต่ว่าเวลาของอีเวนต์แต่ละอีเวนต์มันมีน้อย พอมันมีน้อยมันก็เลยไม่สามารถที่จะขยี้ไม่สามารถที่จะทำให้เรารู้แล้วเข้าใจได้นะครับมันเหมือนมาแตะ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 ตรงนี้อ่ะแล้วไปแตะแตะตรงนี้แล้วก็ไปเอาผจญภัยตรงนี้อ่ะแล้วก็ไปอย่างเงี้ยอ่ะมาตรงนี้นะมีแอคชั่นเกิดขึ้นบ้างนะโอ้ดูแบบเออมีตลกนะปั๊บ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 แล้วมันก็ไปมันทำให้คนที่ไม่ใช่แฟน Dungeons Dragon เนี่ยบางอย่างก็ไม่ get อ่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วพอเราไปศึกษาโอ้ไอ้ตรงนี้มันมีประวัติอย่างนี้งี้งี้เลยนะโอ้ไอ้พวกนี้มันเป็นกลุ่มนี้นะมันงี้งี้งี้เลยนะซึ่ง พอหนังเขาเล่าไม่ได้เนี่ยในจังหวะอารมณ์ที่เราดูไปเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ลุ้นไม่ได้ว้าวนะครับก็ดูแบบเป็นจังหวะที่เรียบๆดูกันไปแบบเรื่อยๆดูเรื่องตลกๆของตัวละครความรั่วของเขาไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นจนจบมากกว่า อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่า ด้วยความที่เขามาเป็นแบบหนังตลกเนี่ยฉะนั้นอีเวนต์การตัดสินใจบางอย่างการแก้ปัญหาบางเรื่องมันก็ดูเป็นเรื่องที่แบบ ง่ายๆแล้วก็ประจวบเหมาะไปซะหมดนะครับก็เลยขาดการการลุ้นน่ะถ้าเป็น ขึ้นกราฟนะครับมันก็เลยไม่ค่อยจะมีจุดพีค นะมันเป็นขึ้นกราฟแบบไปแบบเรียบๆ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 ไปเรื่อยๆยาวๆแล้วก็จบ ซึ่งรอบที่ยักษ์ไปดูนะครับยักษ์ไปดูรอบรอบดึกนะครับก็มีคนหลับและกลนด้วยนะแต่ว่าถ้าถามยักษ์จริงๆแล้วมันโอ้มันเป็นหนังที่ถึงขั้นดูแล้วหลับไหมมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับมันแค่ไม่ได้ขำปอดโยกเท่านั้นเองแต่ว่าก็อาศัยว่าเป็นหนังที่ดูกันได้แบบดูกันไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าคุณเป็นแฟนของ Dungeons and Dragons เนี่ยยักษ์เชื่อว่าคุณน่าจะสนุกกับมันมากๆนะครับทีนี้แผลในเรื่องต่อๆมานะยักษ์มีความรู้สึกอย่างนี้ว่าหนังเรื่องนี้ไปไม่สุด สักทาง เหมือนกับว่าเขาอยากจะไปในทางตลกอะแต่ว่าเหมือนผู้กำกับเขาก็ เหมือนเหมือนจะกักกักบางอย่างนะบอกไม่ถูกคือ คือถ้าจะรั่วเนี่ยเอาให้สุดแบบ Guardian of the Galaxy อ่ะ Star-Lord นี่โคตรรั่วเลยแต่ละคนนี่รั่วทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอ่อมันรั่วไหมตัวละครในนี้มันก็รั่วแต่ว่าไปไม่สุดนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยยักษ์มองว่าน่าจะมาจากปัญหาเรื่องของการตัดต่อด้วยอาจจะพยายามที่จะให้มันมีหลายๆอีเวนต์แต่ละอีเวนต์เนี่ยมันก็เลยสั้นๆสั้นๆซึ่งการตัดต่อหนังตลกเนี่ยยักษ์ว่าเป็นการตัดต่อที่ยากที่สุดเพราะว่ามันต้องตัดต่อจังหวะให้มันพอดีให้มันโบ๊ะบะโบ๊ะบะอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า บางเรื่องที่เขาควรจะต้องทิ้งเวลาให้เรา อยู่กับมันน่ะแล้วก็ค่อยมาตบมุกพวกทีหลังเนี่ยบางทีมันก็เป็นการเล่ารีบๆอะครับ มันเลยให้ความรู้สึกเหมือนมีเพื่อนมาเล่าเรื่องตลกให้ฟังอ่ะแต่เพื่อนคนนั้นน่ะเล่าแบบไม่ค่อยดึงจังหวะเล่าแบบรีบๆอ่ะเล่าไปตัวเองก็ยิ้มยิ้มไปด้วยแล้วก็เล่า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 เป็นงี้ๆนะจบ เราก็จะแบบเฮ้อ อ๋อเหรอเอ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 อเราก็จะยิ้มยิ้มนะครับมันก็เลยเป็นความที่ไปไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะครับแอคชั่นก็ใส่มาน้อยในเมื่อว่าเขาเลือกจะไปทางตลก เอ่ออีกเรื่องที่น่าเสียดายก็คือจริงๆตัวละครมันไปหลากหลายที่มากมันไปประจนภัยหลากหลายอีเวนต์มากๆนะครับซึ่งเราอยากเห็นนะ คุณไม่ต้องมาดราม่าก็ได้แต่ว่าในการผจญภัยของเขาเนี่ยให้มันมีแบบลุ้นในการผจญภัยหน่อยเฮ้ยมังกรมาแล้วเว้ยจะถูกมังกรล่าเฮ้ยจะอะไรงี้เว้ย มันไงว่าเขาพยายามจะใส่มุกตลกซึ่งบางจุดมันใส่แล้วมันก็ขำแต่บางจุดมันใส่แล้วมันก็ยิ้มยิ้ม มึงให้ลุ้นไปอีกสักสามนาทีว่ามันจะตายไม่ตายแล้วก็ค่อยมาตบมุกโอ๊ะ ไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้จังหวะของหนังเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่ง่ายๆไปซะหมดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่น่าเสียดายนะถ้าให้สรุปรวมเลยก็คือว่าเอ่อควรไปดูไหม ดูแล้วเสียดายตังค์ไหมก็ ช่วงนี้นะครับนอกจากจอห์นวิกแล้วก็เอ่อยังไม่ยังไม่เจอหนังอะไรนะครับที่ที่จะดึงดูดมากๆอย่างน้อยก็ในความเห็นส่วนตัวยักษ์นะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะดูหนังเนี่ยเรื่องนี้ไปดูได้ไม่เสียดายตังค์หรอกยักษ์อาจจะพูด ถึงส่วนที่ไม่ชอบมาอยู่พอสมควรนะครับแต่มันไม่ได้แปลว่าหนังเรื่องนี้ห่วยหนังเรื่องนี้ไม่ดีนะไม่ใช่มันคือหนังกลางๆนะครับเรื่องนึงที่ดูแล้วก็สนุกแหละเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าด้วยสิ่งที่เขามีด้วยสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถ้ามันใส่เข้าไปอีกนิดนึงจังหวะมันดีกว่านี้อีกหน่อยแล้วก็กล้าที่จะรั่วกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยแล้วก็ให้มันมีแอคชั่นที่สนุกกว่านี้อีกนิดนึงมันก็น่าจะแบบกลายเป็นหนังที่ สมบูรณ์แบบลุกลุกขึ้นยืนปรบมือให้เลยได้นะครับแต่ว่าพอเขาไปไม่ค่อยจะสุดแอคชั่นก็มาไม่ค่อยจะสุดเนี่ยพอเราในฐานะที่เป็นคนดูแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า อีกนิดน่าไม่ได้เหรอ อืมให้ลุ้นหน่อยไม่ได้เหรอมันเรียบเรียบไปหน่อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครที่ อยากไปดูไปดูได้นะไม่เสียดายเงินหรอกนะครับไม่เสียดายเงินเพียงแต่ว่าอย่าคาดหวังผิดจุดอย่าคาดหวังว่ามันจะเป็นแอคชั่นผจญภัยมันๆไม่ใช่มันคือหนังตลกนะครับมันคือหนังตลกแล้วก็อาจจะเทียบกับ Guardian of the Galaxy แต่ก็ส่วนตัวแล้วยักว่า Guardian of the Galaxy มันก็ตลกกว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวแล้วถ้าให้ให้คะแนนก็เอ่อให้สักประมาณ หกจุด เก้า แล้วกันนะไม่ถึงเจ็ดเกือบเกือบจะเจ็ดนะนะครับ หกจุดเก้า ดูได้ไม่เสียดายตังค์แต่ว่าไม่ใช่อะไรที่แบบจะมันมากแล้วก็จะติดตราตรึงใจอะไรขนาดนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาพบกันแบบสั้นๆแล้วกันนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ